สวัสดีครับ หลังจากที่ ลุงตู่บอกจะเอาลิซ่ามาเคาน์ดาวน์ที่ภูเก็ตนะ ก็เลย ว่าจะไปภูเก็ตช่วงปีใหม่ด้วยนะครับ ก็เลยว่าจะหารถไปทำ story ไปถ่าย story ที่นั่นด้วยนะ นะครับ ตอนนี้ก็ มีที่แบบ ถ่าย story ได้ก็มีเนี่ย มีคันเนี้ย ห้าสองห้านะครับ ซื้อมา เก้าหมื่น เก็บงานไปหมื่นกว่าบาท <laughs> กูจะขายกี่บาทวะเนี่ย <laughs> ลงขายไปเก้าเก้านะ นะครับ อาจจะ ยังไม่ขายนะ เอาไปถ่าย story ก่อนนะ ภูเก็ตช่วงธันวานะ สาม สามสิบ สามเอ็ด หนึ่ง สอง สาม ธันวานะ นะครับ ก็ค่อยๆขับไปเนอะ แหม ขับร้อยเดียว ค่อยขับไป พวกนี้ขับได้อยู่แล้ว เดี๋ยวเก็บงาน ช่วงล่าง เครื่องเครื่องเก็บงานให้ดีๆเลยนะ เพราะว่าภูเก็ตก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อย โลนะ มันก็ต้อง เอา พี่เขาไปให้ได้เลยนะ พี่ วี เอ็ม เนี่ย <laughs> นะครับ แต่สีสวยอยู่นะ สีสวยอยู่ นะครับ เดี๋ยวจะไปเก็บงาน หมื่นสองหมื่นก็สู้ตายเพื่อน้องลิซ่าเลยนะ <laughs> นะครับ นะ ก็มีตัวเลือกหนึ่งคันแล้ว นะครับ แต่ว่ารถที่เคยขับจะไม่เอาไปนะ รถเบนซ์รถอะไรเนี่ยจะไม่เอาไปกัน เพราะว่า เพื่อนๆน่าจะเห็นกัน พี่ๆน่าจะเห็นกันเบื่อแล้วนะ บงเบนซ์อะไรเงี้ย นะครับ คงไม่ได้เอาไป เพราะว่าน่าจะเห็นกันเบื่อแล้ว เอารถ ที่แบบเพิ่งเข้า เพิ่งรับซื้อเข้ามาไปดีกว่าเนาะ เอารถที่เป็น story อ่ะนะครับ story ได้อ่ะนะครับ อันตรงอันติดก็คงไม่ใช่นะ <laughs> ก็คงต้องเอาเป็นแบบเนี่ย บี เอ็ม อะไรอย่างเงี้ย นะ เบนซ์ เบิร์น อะไรอย่างเงี้ยนะครับ รถเป็น story พวกกระบะยกสูงก็ไปได้นะ นะครับ น่าก็น่าเอาไปนะ แต่เบนซ์คันนี้คงไม่น่าไหวนะ เบนซ์ <laughs> เบนซ์คันนี้มัน ทะเบียนขาดด้วย เดี๋ยวต้องไปต่อ น่าจะเป็นหมื่นนะนะ ทะเบียนขาดสามปีนะ แต่ บี เอ็ม ทะเบียนไม่ขาด ทะเบียนเต็มหกห้าเลย เดี๋ยวเอาไป หาน้องลิซ่าได้นะครับ ไปถ่าย story ภูเก็ต ภูเก็ตยังไม่เคยได้ไป นานมากแล้วครับ ภูเก็ตนี่ไปประมาณก่อนสึนามิอ่ะ ไปเมื่อประมาณ ยี่สิบแล้ว ยี่สิบ ปีที่แล้วเลยนะ นะครับ ก็ ไปภูเก็ตสัก สามสี่ วัน ห้า วันนะ บี เอ็ม ก็ค่อยๆขับไป คันนี้ก็ได้นะ คันนี้ก็ได้ story เหมือนกันนะ เนี่ย Land Rover เนี่ยนะครับ ได้ story เหมือนกัน แต่อันนี้เป็นรถเฮียเขานะ ก็คงไม่ได้ขับไป แต่ถ้าใครมีก็มา มา มาแบ่งปันได้นะครับ ของเฮียเขามีคันนี้อยู่สาม สามแสนกว่าบาท สาม สามแสนหก สามแสนเจ็ด สามหกห้านะ สามแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับ เป็นรุ่นตัวนี้มันได้เชนปีศูนย์แปดนะ ตัวนี้ก็เป็น story ที่ดีนะ น่าขับไปเหมือนกัน แต่ชอบรุ่นใหม่นะ รุ่นใหม่สวยดีเนอะ รุ่นใหม่อะ รุ่นปีสิบหก สิบเจ็ดนะ สีแดง สีเหลืองอะไรเงี้ยนะ สวยนะ พวกนี้ก็เป็น story นะ ถ่ายได้ แต่ว่ากินน้ำมันนะพวกเนี้ย <laughs> บี เอ็ม Land Rover นี่กินน้ำมันนะ นะครับ ก็แต่ว่าถ้าเอาไปถ่าย story ถ่ายหนังได้อยู่นะ นะครับ คุ้มคุ้มครับ ใครจะเอาอันติด Vios ไปก็มันก็ไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ได้บูลลี่อันติด Vios นะ แต่ว่ารถที่ถ่าย story มันก็คงต้องแบบนิดนึงใช่ไหมนี่อันนี้อันหน้านี้ก็สวยนะ Land Rover นะครับ เดี๋ยวตัวอักษรนี่เอาไปทำทำสีบลอนด์ทำสีเงินได้แบบไม่รู้นะ นะครับ นี่เบนซ์ก็ได้นะเบนซ์เบนซ์ก็น่าเบนซ์ต้องมีตอนนี้ไม่ตอนนี้เบนซ์มีคันเก่า ไม่น่าไหวเอา บี เอ็ม ไปแทนนะสีสวยด้วยเบนซ์เบนซ์ยังไม่ทำประตูเลยเอออันนี้ก็ดีคันนี้คันนี้คันนี้ขับได้สมบูรณ์เลยนะเอ่อประตูประเตอเครื่องเกียร์ดีหมดนะครับตอนนี้แอร์เย็นนะครับแต่ใครมีมาแบ่งปันก็ได้นะ ผมจะเอาไปคันนี้ขายอยู่ประมาณเท่าไหร่สองแสนแปดนะสองแปดเก้านะครับ ใครมีแบ่งปันก็มาได้นะ รับทุกรับทุกสีนะครับ แต่ตัวนี้จะกินน้ำมันหน่อยนะแล้วต้องมีโลละสามบาทนะ <laughs> นะครับ แต่ว่าเอาไปถ่ายหนังก็เอาไปเอาไปถ่าย YouTube ก็เอาไปได้เนอะยอมลงทุนหน่อยนะเพราะว่าจะไปกลับก็เจ็ดร้อยโลไปกลับพันสี่ร้อยโลนะเจ็ดร้อยโลนี่ก็ค่าไหร่ค่าน้ำมันสองพันกว่าบาทนะไปกลับสี่พันกว่าห้าพันนะนะครับ ก็ต้องถ่าย YouTube ให้คุ้มๆหน่อยนะ ถ่ายทะลงทะเลโรงแรมอะไรเงี้ย อันนี้อันนี้ก็ถ่ายได้นะ story อันเนี้ยโอ้โห เอส สองแปดศูนย์ สวยเลย คันนี้เฮียเขาขายอยู่เท่าไหร่เองสามแสนกว่าบาทสามแสนห้ามั้งนะครับ ปีศูนย์สองคันนี้ก็ถ่ายเอาไปถ่าย story ได้เนี่ยอันนี้คือถ่ายท่ามกลางสายฝนเลยนะ นะครับ ก็น่าเอาไปเหมือนกันนะแต่นี่รถของเฮียเขานะ ถ้าใครมีมาขายผมก็ได้รถของเฮียสีดำสวยนะครับ น่าไปถ่าย story เหมือนกัน นั่งสบายด้วยนะครับ นอนสบายด้วยนะคันกว้างข้างใน เพราะว่าไม่รู้ว่าไปถ้าลิซ่ามาจริงนี่ไม่รู้ว่าโรงแรมจะเหลือป่ะนะ <laughs> โรงแรมเกลี้ยหมดเกลี้ยงเลยนะ โรงแรมหมดเกลี้ยงเลยฮะได้นอนในรถมั้ย คงไม่หรอกเพราะว่าคงเอ่อ ออกมาเช่าออกมาหาโรงแรมที่โซนจังหวัดอื่นนะภูเก็ตถ้าลิซ่ามาจริงภูเก็ตน่าจะเต็ม นะครับนักข่าวนักข่าวเมืองไทยก็เต็มแล้วนะครับไปถ่าย นู่นนี่นั่นนะครับ นะครับแต่นอนนอนนอนได้นะคันมันใหญ่นะ นะครับแต่ไม่รู้พาแม่ไปไหวป่ะไม่รู้ ไป ลำบากที่ภูเก็ต <laughs> ไปเที่ยวภูเก็ตแม่ยังไม่เคยไปภูเก็ตเลยมั้งรู้สึกนะ อ่ะเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะว่า เอ่อ จะลงทุนกับน้องลิซ่าไปเท่าไหร่ไปถ่ายเนี่ยน้องลิซ่าซะหน่อยหนึ่ง